โอ้มันเลือกคู่มันยังก็แถวหน้ากระดานเลือกอะไรเลย
ให้เป่ายิงฉุบใครชนะได้เลือกก่อน
โอ้โหมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เป่ายังไงวะอย่างนั้นเหรอวะ
เอาออกเอาออกเอาออกเอาน้อยออก
โอ้โหโบราณจริงเลยเอามีแต่เป่ายิงฉุบ
เอา เออ
ทีเดียวเสร็จเลยมึง
เอาเลือกดีใจดีใจให้เลือกก่อน
แหม
ถ้าใครเป็นคนจะสร้างครอบครัวตัวเองมา
รู้ว่ามีคิดอยู่ ขนาดหลับตาก็ยังเลือกถูกเลย
กลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลย
เฮ้ยดีใจลืมตาหน่อยเว้ย
เอาไม่ออก เอาเลือกใครเลือกใคร
ไอ้นี่ โดนฝนเยอะไปเปล่าวะ หรือว่าเป็นเพราะสีเสื้อ
เดี๋ยวดีใจไหมได้คนนี้ เอาไม่ออกกันสามคน
น่ากระโดดจับคอจริง เอาละเว้ย
เอาเว้ย
โอ้ไอ้พวกนี้เขายืนนี่เขาลากไปเฉยๆแค่นะ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบโต้เลย เอาละครับเหลือแต่ช่วงกับหลินฮื้อแล้วมึง
ตายเลย
เอาหลินปิงจะชนะเปล่าเอา ป๊อป
ได้
ใคร หลินปิงกลับเมืองจีนสิแก ไม่กลับ มันเล่น เอาจูงเข้าไปสิจูงมันไป
ยอ
ซึกเหรอ
รู้ได้ไงเนี่ย
เอา
จะเอาสามใช่ไหม ว้าว เอาคนเดียวพอ เอาคนกลางแล้วกันเอาคนกลางแล้วกัน ไม่คนไหนไม่คนไหน
นี่พ่อเหลือคนเดียวใช่ไหมเปลี่ยนไหมให้สามคนนี่มันโอน้อยออกเหลือคนสุดท้ายแล้วได้นี่ไป
เก็บไว้ให้ผม เอาไป
ไม่งั้นมันอาจจะมี เส้นกันก็ได้แล้วแต่ดวงพวกแกสามคน โอ้น้อย เดี๋ยวก่อนสิ
จะเอาหมดเลยเหรอ
โอ้ยนี่งกเว้ย เอาเรื่องแกแต่ไม่ไปเสียตัวแก ไอ้แม่ ชอบสีแทน
ดูไปที่ดูไปที่ดูไปที่
มันรู้ไหมนะมันหยิบอะไรไปอ่ะ
เหลือสองคน ลูกเราเยอะกว่านี้นะ
เอาแม่ไป
ตอนนี้เรามีคนเลี้ยงคนหนึ่ง
ยังมีเหรอ
ชื่อรถจี้รถจี้ลูกสาวเราอยู่ไหนช่วยกันตามหารถจี้หน่อย เรียกลูกสาว
จะไปรู้จักได้ไงล่ะ แกได้แต่เรียกลูกแกออกมา
สวยเนาะแก้วเสื้อ
ดูพ่อไม่ค่อยสนใจแม่เลย
ไอ้บุ้มบุ้มนี่ไปแล้วบุ้มบุ้มอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกสาวคนท้องเราเลือกคนไหนแม่อีกคนเดี๋ยวเอาแม่ไป
ไป
อืม
เบื่อใจอยู่บ้านโอ้
เหลืออีก2 นาที
ยุคไหนแล้วอะไรก็ไม่รู้
รถจี้ รถจี้ลูกพ่อ
อะไร
มาเพิ่มสุดพร้อม พ่อจัดเตรียมไว้ให้ที่บ้านแล้วไปดูหน่อยเอาไหม
เตรียมอะไรเงา นี่มันยุคไหนแล้วพ่ออะไร
เฮ้ยคนนั้นใช้ได้เลยนะ
ใช้ทำอะไรไถนา
เงาะโรงเรียนนั่นน่ะตอนนี้ราคากำลังดีเลย
อ้าว
โอ้ย
ไอ้นั่นอันนั้นเด็ดนะออกมาจากหอยสัง
มันหมดสมัยแล้ว
นะมีหอยสังมา
เออ
มันเลือกเองตามใจชอบไม่ได้อะ
พร้อม ไปดูก่อนพาไปดูที่บ้านนิดนึง
ไม่ชอบบังคับอ่ะ
ไหนๆเขามาแล้วไปดูเขาหน่อย
อืม
ดูไหมวะ
อืม
ดูไหมดู
โอ้โห
ไม่ดูทำไม ดูอะไรโอ้
เออ
ไม่เห็นหน้ามอง เบอร์เฟซลิ่งตัวเองได้ไม่เอาไปไหม
เออเว้ย ไอ้สีแสดมันมีได้เสื้อเอวลอยด้วยเหรอวะ
นี่ เขามาตามแฟนเขากลับบ้านแล้วนะ
อะไร
ไม่เอาจริงเหรอ
ใครอ่ะใครอ่ะพ่อใครอ่ะ
เขา มาจากเผ่าเดียวกัน
โอ้โห
ใช่ เลย ดวงใจฉันโอ้ยตัวเองมานี่เถอะน่ารักอ่ะ จุงไปจุงไป
อ้าวเฮ้ยเขาให้เลือกผู้ชาย
ตัวเองมาไหมเหรอ
ตามแฟนตามแฟน แต่ว่าจะเอาปืนกลับไปด้วย
โอ
นั่น้
ยไม่เอามานี่เถอะนะแบบนี้ชอบ
อ้าว
ไม่สวยไปกว่านั้นไม่หวานไปกว่านี้ ทุกอย่างกำลังดี ตรงนี้ใช่เลย โอ้ ว้าว ชอบพ่อเอาคนเนี้ยพ่อ
จัดไปจัดไป
โอ้โห
ไปสร้างครอบครัวกัน
ไปเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
สังทองกับเจ้าเงาะคราวนี้ก็ รถจี้เข้าไปแล้ว
คุณพ่อ
เหลือแม่กับเหลือพ่อนั่นแหละจะเลือกใคร
แม่ อยากย่ายก่อนแล้วนะยืนจนอยากย่ายก่อนแล้ว
เอ้า ต้องดูใช่ไหมขอมิวสิกหน่อยว่าใครเด็ดกว่ากันแม่กับพ่อ
เดี๋ยว กูว่าผิดคู่มานี่ มาดิ มาดิ เจ๊พี่งี้เขา มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาจะดีจะให้ จูงดีๆหรือจะให้ขึ้นไป
ไม่ดับเลย
มาเนี่ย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 
ตกใจ อะไรเหรอ
อย่าว่าสิเว้ย อ่ะแม่ขยับไปแม่
ทำไมอ่ะ โอ้ยเขากำลังมันกันอยู่
มาตรงนี้มามันตรงนี้มามันกับพ่อตรงนี้
บ้านมันไหว
มามันตรงนี้เอาเพลงมา นั่นใช้ไปอีก เมื่อกี้ลักษณะจะเรียบร้อย พอมีคู่แข่งมาไม่ยอมเหมือนกัน ดูมันสนใจเมียมันน่าดูเลยนะ
ดูให้รู้เลยว่าลูกได้มาจากใคร
เฮ้ยพอเหอะเดี๋ยวฝนจะลงมาอีกชุดหนึ่งแล้ว
เร็วเร็วตกลงไป
นึกว่าเป็นการเต้นแก้บนก็แล้วกัน
เอาไม่ได้
มันไม่ใช่เลยนะที่เห็นเมื่อกี้นะ
เอามาเอง อ่ะ bye bye ไปหมดแล้ว
ไปเริ่มต้นคอกใหม่กันของคนผัวเมียแก
จบแล้วครับ
สู้ๆมาเข้าแถวเข้าแถว โอ้เต้นน้ำกระจายเลยเว้ย เอา ไม้อยู่ที่ใครตัวนึงลูก จ้ะโอเค อ้าวทำความเคารพประธาน
เข้าแถวตรงเก้า
เฮ้ยตรงไปทางนู้น อ๋อมันเดินมาวนดูว่าน้องลูกน้องเรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โหมันเป็นการเข้าแถวที่ตรงมากเอาเหอะอนุโลมเดี๋ยวไฟจะ สีแสกต้น ฝับ ไม่ต้องก้าวแล้วเขาช้าเอาเหอะอย่าก้าวไป อย่าไปขัดใจนะ เดี๋ยวแม่โมโหออกมาเต้นอีก สมควรละที่ฝนฟ้าตกกระหน่ำอย่างเงี้ย นั่น เอาเข้าไป เอาเข้าไป มันต้องจำได้สักอย่างกว่าจะกลับไปแล้วมือลง เอามาหากลับไป มาเหนื่อยแล้ว